ว่าอาจจะบาร์บี ถ้าบิงกันแถวเนี้ยบาร์บีนะแน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่บาร์บี หายแล้วไอ้เหี้ย ช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนจริงๆนะ
อืม จริง
เขาเล่นเป็นนะเขาไม่ยอมบิงเลยอ่ะ ถ้าบิงอะโดน แต่คือมันเฟสที่สองอ่ะกูเริ่มรู้แล้วว่า Nurse ตัวนี้มันบิงไง ปล่อยแม่งไป
เฮ้ย เกือบไป เทพเจ้าแห่งหลุมไหมคนนี้ เฮ้ย เกือบไป เทพเจ้าแห่งหลุมไหมครับเขาคนนี้ ฮะฮะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเทพเจ้าแห่งหลุมไอ้เหี้ย รอดหนึ่งจนได้
แล้วกูมาเอาตึงเฟสสุดท้ายไง
เออ
ตึงเฟสสุดท้ายกูหลุดท้าย
เอาตึงเลยไง
มันเริ่มไม่หรอกมันเริ่มรู้วิธีการเล่นของ killer ตัวนี้